<laughs> สวัสดีอีกเช่นเคยนะจ๊ะ FC จ๋า ไหนๆก็มาต่อแล้วก็คือ นั่น เดี๋ยวนี้การตัดเห็นนะการบอกหลายคนก็ ไม่ถูกวิธี แต่ จะถูกวิธีก็คือช่างบางท่านบอกแนะนำให้ใส่หน้ากากให้ ถ้าเป็นการสอนก็ใส่อย่างนี้ก็ดี ผมก็ทำตามนะ แต่การตัดบางท่านก็แนะนำถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่ก็ คือว่าอันไหนดีก็จำอันไหนไม่ดีก็ โยนทิ้งไปนะจ๊ะ FC จ๋าแต่จะตัดยังไงไม่ให้กระเด็นหาตัวเอง ก็คือถ้ามีที่หนีบก็ดี แต่นี่คือผมแนะนำในแค่บางส่วนหลักการตัด เนี่ย หินเจียอยู่ลักษณะเนี้ย เนี่ย ก็คือให้มัน เนี่ยขนาน ดูสิว่าอยู่ช่วงไหน ผมจะเอาไอ้ตัวนี้เอียงมาช่วงไหน เหล็กจะวางยังไงไม่ให้มันตัดโดน ตัดยังไงไม่ให้มันสะบัด ก็ตัดลักษณะนี้ เนี่ยพอมันเข้าไปปุ๊บก็อยู่อย่างเงี้ย ถ้าตัดลักษณะอย่างเงี้ยมันจะกินย้อนถอยหลัง เนี่ย บอกเมื่อกี้ไม่ชัดเอาใหม่ นี่ต้องตัดให้อยู่ลักษณะอย่างเงี้ย ให้มันกินเงี้ย เข้าไป เนี่ยเข้าไปเงี้ย ทีละครึ่งก็ได้แล้วค่อยเอียงเอาหรือมันก็จับเดี๋ยวจะต้องดูมันถึงจะรู้เรื่อง แต่ผมจะต้องดูกล้องมุมกล้องมันได้หรือเปล่า เนี่ย ให้หยุดก่อนถ้าอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ย ไม่ต้องตัดเลยไป ถ้าตัดเลยทันใดนั้นมันมีสิทธิ์จะตีอย่างนี้ได้ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ตัดมาอย่างเงี้ยได้แต่ถ้ามันเลยมาเมื่อไหร่ปุ๊บ ลักษณะมันจะตีกลับเงี้ยแตก ถ้าเป็นชิ้นงานที่ ขยับไม่ได้ ก็จะต้อง กลับทาง นะกลับข้างไปตัดอีกที่หนึ่งถ้าสมมติว่างานนี้มันตายตัว มันไปไม่ได้ ไม่งั้นก็มีอีกทางหนึ่งให้ตัดให้ทะลุถ้าใบใหญ่ก็ตัดให้ทะลุทะลุข้างล่างเลย แต่ใบนี้ไม่น่าจะสามารถทะลุได้ถ้าทะลุได้ให้ไล่จากข้างหลังให้ทะลุเลย ค่อนข้างจะอันตรายมาก มันจะขาดเนี่ย ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมีการตัดเหล็กโดยทะลุสองฝั่งเลย มันจะเกิดแรงดันดึงกันสองฝั่ง ทำให้ใบเราแตกได้ มันไม่ใช่ไฟเบอร์ที่มือจะนิ่งขนาดนั้น นะจ๊ะ FC จ๋า ถ้า เหล็กมันตายตัวอยู่ในลักษณะของเมื่อกี้ เพราะเหล็กมันตายตัวอยู่แล้ว มันไม่สามารถที่ขยับได้ ให้เราขยับตัวเราแล้วมาตัดอย่างนี้แทน ลักษณะอย่างนี้ ยังไงก็ขาด หมุนซ้ายหมุนขวาขาด ให้ดูลักษณะการวิ่งของหินเจียด้วย หินเจียมันวิ่งมาทางนี้ เราตัดเงี้ย อย่าไปตัดย้อนมัน ถ้าตัดย้อนเมื่อไหร่ปุ๊บ ก็คือ บรรลัยขึ้นมาทันทีนะจ๊ะ FC จ๋า ถ้าเกิด ตัดลักษณะตั้งก็เหมือนกัน นี่ ให้ตัดอย่างนี้ก่อน นี่ ตัดไล่อย่างนี้ไป ไล่อย่างนี้ไป กินมา แล้วก็หมุนตัวมานี่ ปึ๊บ มากินนี่ แล้วเราก็หมุนตัวเราตาม ถ้าไม่หมุนตัวหมุนเหล็กก็ลักษณะเดียวกัน ไม่มีทางที่จะตัดให้มันเลยไปเงี้ย ข้ามไปเงี้ยรับรอง กระจุยกระจายหมด หน้าเรานะ แหก จะตัดหน้านี้หรือหน้านี้ก็เหมือนกัน ให้เราคำนึงไว้ว่าเราต้องไปจากอย่างเงี้ย ไม่มีการออกมาตัดอย่างนี้ก่อน มันจะโดนก่อนเละตุ้มเป๊ะ อันนี้ก็ต้องลงจากตรงนี้ก่อน ทำไมต้องโยกเหรอ ลักษณะการโยกคือเหมือนเราตัดไม้อะโยกขึ้น โยกขึ้นนี่คือนั่น แต่ตอนโยกลงนี่คือเรากดให้กินเนื้อ อีตอนโยกขึ้นนี่บางทีโยกแทบไม่โดนชิ้นงานเลยนะจ๊ะ FC จ๋า เหมือนลักษณะโยกหนี แต่จะกินน่ะจะกินตอนลงมากกว่า ที่โยกขึ้นน่ะ ไม่กินนะ มันจะโยกเพื่อให้พ้น เหมือนกับลักษณะโยกเพื่อให้พ้น แล้วก็คือจะกินตอนลง โยกให้พ้นแล้วก็กดกินตอนลง ไม่ใช่โยกกินตอนขึ้นนะ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่ทำได้ถ้าคนที่เขาเซียนแล้ว มันจะกินตอนลักษณะตอนลง เห็นไหม คือตอนขึ้นอ่ะ ไม่ได้กินเลย ไม่ได้โดน หรือเราจะไปตรงๆแบบไม่ต้องโยกก็ได้ สำคัญที่มือกับหินเจีย อย่าให้หินเจียมันขึ้นสูง ขึ้นสูงมีสิทธิ์ตวัดตีได้ ยิ่งไม่มีใบครอบฝาครอบด้วยนะ ยิ่งแย่เลย ให้อยู่ลักษณะนี้อย่างมาก หรือว่าถ้าสูงหน่อยก็อย่างนี้ อย่าบอกว่าหน้างาน หน้างานก็ต้องมีวิธีแก้ของตัวเองอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ FC จ๋า มันจะไปตามหน้างาน เดี๋ยวเราก็จะพลิกแพลงของมันได้เอง ไม่ใช่ตัดกระเบื้องนะ ใช่ มันตัดอย่างนี้ก็ได้ แต่นี่คือเหล็ก คือใบนี้พลาด คือชีวิตนะ เราต้องห่วงชีวิตเราด้วย การคำนึงถึงงาน ถึงการตัดต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของชีวิตตัวเองไว้ก่อนนะจ๊ะ FC จ๋า อันนี้แค่พอสังเขปเล็กๆน้อยๆ ดีกว่าไม่มีอะไรแนะนำเลยนะจ๊ะ <laughs>